สวัสดีครับวันนี้วัน พฤหัสที่ 28 นะ หลังตลาดปิดนะครับ 4:46 นี่จะดูหุ้น volume เข้านะฮะ มี 5-6 ตัวนะมีเนี่ยดู SLP นะฮะ 2,000% นะครับSGF 1,500 GENCO 1,200 เนี่ย SIMAT 900 ส่วนใหญ่จะบวกนะ SIS บวก 900 เกือบ 1,000% เนี่ย บวกเกือบ 7% CPT ประมาณ 800 บวก 3% แล้วมีที่สำคัญตรงนี้นะครับ อันดับ 13 นะ OR นะครับ OR เนี่ย volume ประมาณ 500% นะครับ 5 เท่า จะลองมาดูแล้วกัน ว่าทำไมถึงพูดถึง OR นะซุปเปอร์จริงๆ เดี๋ยวพูดในไม่เต็มบาทแล้วกัน volume มาหลายวันแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มดูดีแล้วนะ แต่ทุนไม่เต็มบาทวันนี้ไม่ค่อย work นะครับแต่ละตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะที่โอเคนะ ที่แบบอย่างซูเปอร์เนี่ยเรามาดูแล้วนะครับวันนี้ มาดู SLP แล้วกันวันนี้โอ้โห ตอนเช้าเนี่ยบวกดีมากนะครับ บวกถึง โอ้ย บาท 36ไง35 36แล้วดูดูครับ ปิดบาท 10 ตังค์โอ้โหแย่มากนะ ปิดต่ำกว่า low เดิมอีกอะ เมื่อเช้าเปิดกระโดดไปด้วยมั้งใช่ไหมไอ้เปิดตรงนี้ เปิดกระโดดไป ดูเรียบรายสัปดาห์เนี่ย คือจริงๆอะนะรายวันอะดูไม่ออกนะว่าเขาจะทำกำไรนะคือมันก็มีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเล่นเนี่ยดูไฮเดิมเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ผ่านไปได้มันก็ดูดีนะแต่คราวนี้รายสัปดาห์เนี่ยตอนนี้เริ่มแย่นะครับ มันจะว่าแย่ไหมมันไม่ดีไม่โอเคอยู่นะรายสัปดาห์ผมว่าแต่รายวันเนี่ยเริ่มจะดูไม่ดีแล้วคราวนี้ ถามจะดูยังไงนะครับ ถ้ารายวันเนี่ย ตีอย่างเงี้ย ถ้าตีอย่างนี้นะครับโลเนี่ยแนวรับอยู่ตรงนี้โอ้โหแต่มันค่อนข้างจะโหดร้ายเกินไปหน่อยนะ มาดู120แล้วกันว่าทำไมมันถึงทำอย่างนั้น เนี่ย120มันก็ overbought แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ มันก็ ถ้าเรามีสัญญาณเราก็ขายไปตรงเนี้ยเปิด gap ตูมขึ้นไปลากขึ้นไปเนี่ย super overbought เลยมันถึง90 94 95เนี่ยถือว่าเยอะมากนะ แล้วลงมาต่ำๆอย่างเงี้ยผมว่า ถ้าเป็น ผมเป็นเจ้านะ ผมว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะเปิดปิดลบนิดหน่อยแล้วผมตอน ไม่รู้สิ ผมว่า มันกราฟอะรายสัปดาห์ยังไม่เสียแต่รายวันมันเสียละ ราย2 ชั่วโมงผมเฉยๆนะ ผมว่ามันก็ overbought อะมันลงมาก็ดีแล้ว ถ้าจะลากขึ้นใหม่ๆนะครับ มันน่าสนใจเลยนะ สูงมากนะครับ แต่มันแดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ากล้าที่เล่นนะ ผมว่าถ้ารับตรงนี้อยู่นะเส้น120 นาทีนะไอ้150อะ คือประมาณเนี้ย บาท8 บาท7ตังค์เนี่ยผมถ้าเอาอยู่นะ บาท7ตังค์เนี่ย ผมว่าลองถ้าคิดจะเสี่ยงนะครับ ผมว่าบาท7ตังค์เนี่ยอาจจะเด้งขึ้นไปได้นะข้างบน แต่ไปถึงไหนนะเนี่ยไม่รู้นะอันนี้ระวังนะ ถ้าใครมีอยู่เนี่ย คือ ดูนะครับตี trend line เนี่ยมันตรงนี้เลยเนี่ยไม่รอเลยนะ trend line ปุ๊บพอ โผล่ปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะลากแท่งเขียวเลยครับคือไม่มีการฟอร์มตัวเลยโผล่พุทไปปั๊บ อย่างนี้เจ้าก็เรียกว่าก็ใจถึงนะแต่ก็โหดไปหน่อย SGF นะครับทำตัวคล้ายกันนะแต่ไม่โหดเท่ากับ สาลีปรินติ้ง ดูรายสัปดาห์เนี่ยโอ้มันไปกองเนี่ยไม่ค่อยดีนะ เห็นไหมรายสัปดาห์ครับ volume profile ควรไปซื้ออยู่ตรงนี้เยอะมากไปกองอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันมาจากต่ำๆเนี่ย41ตี32 3เท่าจริงๆก็ไม่ต่ำนะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ผมว่า หุ้นบางตัวขึ้นมาเป็น10เท่า20เท่าอย่างเงี้ยขึ้นมาเป็นปีเลยนะบางตัวขึ้นมาแค่ 4-5 เดือนเนี่ย อันเนี้ย กองอยู่ที่บาท27เนี่ยเยอะมากเลย volume profile ก็ต้องระวังนะครับถ้ามันเบรกไปไม่ได้เนี่ย น่ากลัวนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะตอนนี้เขาถ่ายของหรือเขาเก็บของบอกไม่ได้นะ เนี่ยรายวันเนี่ย ดูนะครับโอ้ลุ่มถือว่าดีนะเพียงแต่ว่า เกิดไส้ยาวอีกแล้ว จริงๆตัวนี้ เนี่ยตัว รายวันไม่ได้มีอะไรสัญญาณบ่งบอกเลย แต่ผมย่อไป120 120 นาทีก็ไม่มีอะไรบ่งบอกนะ ว่าเขาทำไมเขาถึงลากขึ้นไป103 139แล้วลงมาปิดที่131เนี่ยมันยังไม่ได้มีสัญญาณ overbought oversold เลย ถ้าคุณตี trend line นะมันเนี่ยมันถือว่าโอเคนะครับเนี่ย มันผ่านมาแล้วเขาก็ลากเลยมันรู้เจ้าคนเดียวกับสาลีปรินติ้งมานะ นี่นะครับตีอย่างเงี้ยไม่หลุดนะประมาณนี้ครับถ้าพรุ่งนี้หลุดไปคุณก็โยนทิ้งไปไม่มีอะไร มาดู GENCO อันนี้ กำจัดขยะใช่ไหม BWG ทำนองนั้นใช่ไหมฮะเหมือนกัน ดูราย week เนี่ย week เนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าจุดต่ำมัน จุดสูงมันยกตม low low เรื่อยๆเนี่ยฮะชนเป๊ะเลยประมาณนี้นะไม่อาจจะ โผล่นิดนึงเนี่ยถ้าทะลุไปได้ผมว่าน่าสนใจนะราย week เนี่ยชนเป๊ะเลย มันก็มีแล้วมันจะมีแนวต้านตรงนี้อีกนะครับ 11119 120คุณตี trend line ไปอย่างนี้นะครับถ้าไม่หลุดก็โฮไปเรื่อยๆตรงนี้120ดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอ้ผมว่าเรา120สวยนะตัวนี้สวยนะครับ ดูดิโค้งเป็นแบบ pattern อย่างนี้เลย อย่างเงี้ยมันจะขึ้นได้นานนะจนจะขึ้นนะครับคือ อย่างเงี้ยโอเคนะผมว่าทะลุเนี่ยไปผมว่าก็น่าจะวิ่งแต่อย่างที่บอกนะไอ้หุ้นปั่นเนี่ย เขาใจไม่ถึงอ่ะจ้างว่าลากสมัยนี้ ลากพอทำ high ปุ๊บทุบเลยอยู่ดูสาลี่นะครับอีกแล้วนะครับเนี่ยทะลุ high ไปเนี่ยก็ทุบลงมาไม่มีเหตุผลอะไรเลย ไม่รู้แหละเรียนสำนักเดียวกันหรือเปล่านะครับดู SIMAT นะครับ SIMAT เทคโนโลยีอย่างเงี้ยเขียวเต็มแท่งเงี้ยโอเคนะ แต่กราฟรายสัปดาห์ว้ายไม่ได้เรื่องเลยดูครับ มันสวยแต่เห็นว่าคุณเกิดเห็นไหมเห็นเหมือนผมไหมครับ เกิด divergence หนึ่งครั้ง เนี่ยสองครั้งสามครั้ง อันนี้ไม่เกิดนะไม่เกี่ยวนะอันเนี้ยเกิดมาแล้วสองครั้งสามครั้งอ่ะผมว่า ไม่ลงแรงก็บุญแล้วนะ อันนี้นะครับจุด cut loss ตรงนี้นะอันนี้รายสัปดาห์นะครับถ้าหลุดมานี่เป็นเรื่องนะครับ4.74 บาท ต้องหนีเลยนะครับอันนี้เราไม่รู้นะมันเตือนว่าโอเคคุณซื้อมากไปแล้วนะอาจจะเกิดการเปลี่ยนเทรนด์มันยังไม่ได้บอกว่าจะเปลี่ยนนะ บอกเตือนว่าฝนจะตกเหมือนกับเมฆดำอ่ะ เมฆดำจะแปลว่าฝนตกก็ได้หรืออาจจะเมฆจะลอยไปที่อื่นไม่ตกก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันเตือนแล้วนะเตือนบ่อยๆว่า คุณชักซื้อมากไปแล้วนะเกิด divergence สัญญาขัดแย้งนะ เนี่ยครับถ้าตี trend line เนี่ย โอ้พอดีเป๊ะเลย เห็นไหม เสน่ห์ของ trend line ก็อย่างเงี้ยนะครับมันก็ตรงสักทีมีจุดสนับสนุนจุดมันอาจจะ เนี่ยถ้าคนก็เรียกเปล่าๆเขาก็ใช้อย่างเงี้ยนะไม่มีอะไรนะครับเขาก็ตี trend line ดูด้วยตาเปล่าเลยอะไรเงี้ย ทะลุไปผมว่า โอเคนะ SIMAT ผมว่าแต่มันรายสัปดาห์ระวังนะครับจะหวังว่าขึ้นไป6660เนี่ยผมว่า ก็คงอยู่แค่นั้นเนี่ยมันคงผ่านนะแต่ถ้าพรุ่งนี้นะผมว่าถ้าทะลุไปวิ่งแรงนะครับเพราะมัน trend line กดมันผ่านไปแล้ว แล้ว RSI ยังมีช่องว่างเล่นอีกเยอะเลยขอดู120เนี่ยครับ120นี่ overbought ไปนิดนึงเดี๋ยวต้องย่อหน่อยนะครับเปิดไปถ้าใครมีอยู่ขายไปก่อนแล้วมันรับต่ำๆก็ได้ รับอาจจะตอนบ่ายจะวิ่งมั้งไม่รู้ดิครับ ดู SIS volume ก็เท่าไหร่นะ 1,000% นะ 950% ตรงนี้เกิด divergence ไปแล้วนะครับเกิดไป2ครั้งนะเหมือนกันนะ ตัวนี้เหรอ ผมว่าแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ36นะฮะเนี่ย36เนี่ยแนวต้านเนี่ย ผ่านไปได้แล้วค่อยมาดูแล้วกันนะผมว่า ตื้อๆไหม ตี trend line ดูจะตียังไงนะเพราะว่าถ้าตีจากยอดบนมันตียากมันก็เหมือนจะจบไปแล้วอย่างเงี้ย มันตีเข้าข้างเราเองมาผมไม่รู้นะ อันนี้ผมว่าก็โอเคนะเดี๋ยวดู120เดี๋ยวครับ ตัวใหญ่นี้ดูได้นะ เนี่ยก็ overbought ชัดเจนนะครับพรุ่งนี้ ถ้าเขาเปิดกระโดดคุณก็ขายไปก่อนแล้วรอรับ3 3 3 3 4อะไรเงี้ย3 7 5เงี้ยถ้าได้นะ มาดู CPT นะ ตัวนี้เป็นยังไงรายสัปดาห์ อย่างเงี้ยหุ้นที่ไปจ่อข้างบนผมจริงๆว่าผมว่าสวยนะ แต่รายวัน รายสัปดาห์เกิด divergence ไหม เหมือนจะเกิดนิดๆนะช่วงล็อกนี้แต่ ดูยากนะขยาย อาจจะเกิดนิดนึงแต่รายวันนี่ชัดเจนนะครับดูนะครับโอ้โห divergence ชัดเจนเลยนะก้อนนี้ก้อนนี้ เนี่ยครับดูนะครับก้อนนี้ก้อนนี้เกิดชัดเจนนะดูแล้วตอนนี้เกิดไหมตอนนี้ทำหาอีกแล้วเกิดอีกแล้วนะครับ ต้องเคลียร์ให้ได้นะ ต้องขึ้นไปเลยนู่นผมว่าบาท40หรือมั้ง30ถึงจะเคลียร์ได้ในนี้เราไม่รู้นะแต่เราก็เล่นตามระบบไป คุณก็ตี trend line ไว้นะถ้ามีอยู่ เนี่ย4จุดสัมผัส4จุดนะครับ หลุดไปคุณก็หนีไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย ย่อมาแล้วนะครับอันนี้แต่วันนี้ที่คุยมาเนี่ยผมว่ามีตัวนี้น่าสนใจอยู่ตัวเดียวนะ มันก็สวยๆหลายๆตัวนะแต่อันนี้ผม มันเป็นหุ้นตัวเล็กๆอ่ะมันดู OR นะครับผมจะให้ดูอะไร คุณสังเกตไหมอันนี้มันตีตั้งนานแล้วนะเดี๋ยวลบทิ้งไปก่อน เนี่ยมันต้องมีตี trend line คุณเห็นไหมรายสัปดาห์ทางขวาเนี่ย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งวันนี้5ครั้งนะครับ 27.50 นะตัวเลขกลมๆนะ คุณสังเกตไหมกราฟอย่างเงี้ย จุดต่ำยกสูงยกสูงยกสูงคือมันวิ่งมาในกรอบที่จะใกล้ทางตันแล้วแหละคุณวิ่งมาในซอยตันแล้วเนี่ย แล้วข้างล่างก็จะเป็นเส้นนี้ อีกไม่นานเนี่ยมันจะต้องเลือกทางนะคุณต้องหนีให้ทันนะครับถ้ามันลงมาข้างล่างเนี่ย ลงมาเนี่ยโห22 บาทเอาอยู่เปล่าไม่รู้นะ แต่ถ้ามันขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะเลือกทางเนี่ยวอลุ่มก็จะมหาศาลคุณสังเกตไหม อย่างเงี้ยไม่ดีนะมันจะต้องเป็นหุ้นที่ กลับกันอะ จุดสูงสุดยกสูงจุดต่ำสุดไม่ต้องเท่าเดิมไม่เป็นไรแต่จุดสูงสุดต้องสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้แสดงว่ามัน แรงมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงอะไรเงี้ยนะนี่รายสัปดาห์นะครับจริงๆมันก็ค่อนข้างจะ ดูค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ มันผมมันดูรายวันนะครับเนี่ย รายวันก็เหมือนกันนะ pattern เดียวกัน อย่าให้หลุดคือประเด็นสำคัญนะผมไม่รู้นะครับว่ามันจะไปทางไหนเราบอกไม่ได้นะอยู่ที่เจ้าเขาอะ เจ้าเขาจะให้หลุดก็คือหลุด ถ้าเขาไม่ให้หลุดก็ไม่หลุดหรือจะมีคนอุตริทุบลงไปสัก27อย่างเงี้ยผมว่า panic แน่นอน มาดู120นาทีแล้วกันทางขวาเนี่ย120นาทีไม่มีอะไรบ่งบอกว่า ไม่ ก็120นาทีมัน ตัวนี้มันดูยากนะเหมือนคุณใช้กับ CPF TPI PP อะไรอย่างเงี้ยมันดูค่อนข้างยากเพราะกราฟมันไม่ค่อยไปไหน หลังๆเนี่ยขึ้นไปก็เนี่ย30นะ29เนี่ยต่ำลงมาระวังผมแค่เตือนแค่ว่าระวัง RSI ก็ไม่ดีแล้วนะครับ ทุกอย่างดูไม่ดีหมดดีอย่างเดียวคือไม่มี volume แค่นี้เองเนี่ย volume หาย เนี่ย อันนี้เหมือนจะเกิด ก้อนเนี่ยเกิด divergence ไอ้ convergence แต่ก็ขึ้นไม่นิดเดียวเอง ก็แค่ระวังครับผมก็ถ้าใครทุกคนรู้หรอกผมว่าทุกคนมีอยู่หมดแหละ ทั้งนั้นนะรายย่อย ผมว่าบานเบิดเป็นไม่รู้กี่แสนรายนะ ลองดูก็ เตือนเพื่อนไปแล้วกันว่าหลุดอันนี้ 2750 เละเทะนะครับขึ้นไปเยอะก็ดีแต่ผมว่าภาวนาอย่าให้หลุดแล้วกันขึ้นไปทุกคนก็อยากหุ้นขึ้นนะ มันก็จะดีกว่าอันนี้โอเคแค่นี้ละกันก็ OR เนี่ยแค่นี้เตือนไว้ครับ ขอบคุณครับมันจะเหมือนกับติดล้ออ่ะถ้าหลุดไอ้ตรงอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิด4650เนี่ย คือตอนนั้นก็จะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งไปแล้วหลุดแล้วก็ตอนนี้ติดล้อไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะไม่รู้กี่บาทละ โอเคขอบคุณครับโชคดีในการลงทุน